ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในบ้านค่ะนะคะกับบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสองสิบ นั่นเองค่ะสำหรับภายในตัวบ้านค่ะต้องบอกว่าเนื้อที่ใช้สอยเยอะมากๆตอบโจทย์สำหรับการอยู่อาศัยสุดๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนัทพาคุณผู้ชมค่ะมาชมโครงการค่ะกับโซนบ้านเดี่ยวนะคะในเส้นของรามอินทรานั่นเองค่ะต้องบอกว่าทำเลดีใกล้เมืองสุดๆเลยค่ะกับโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดรัชดา-รามอินทราค่ะเป็นทำเลที่ตั้งติดถนนรามอินทราค่ะสำหรับแขวงคันนายาวเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะสำหรับนะคะสถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้ากับแฟชั่นไอแลนด์ CDC คริสตัลพาร์คค่ะรวมไปถึงโรงพยาบาลสินแพทย์นะคะหรือว่าโรงเรียนสตรีวิทย์สองค่ะแล้วก็โรงเรียนเลิศลานั่นเองค่ะพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแบบครบครันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะฟิตเนสสระว่ายน้ำสนามเด็กเล่นค่ะรวมถึงค่ะระบบในเรื่องของความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะเพราะว่าใกล้เคียงค่ะกับนะคะทางด่วนพิเศษอย่างทางด่วนรามอินทราค่ะแล้วก็ยังเชื่อมต่อไปเส้นหลักได้หลากหลายเส้นทางอีกด้วยค่ะพูดแบบนี้แล้วเราไปดูโครงการบ้านเดี่ยวกันดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในบ้านค่ะนะคะกับบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสองสิบ นั่นเองค่ะสำหรับภายในตัวบ้านค่ะต้องบอกว่าเนื้อที่ใช้สอยเยอะมากๆตอบโจทย์สำหรับการอยู่อาศัยสุดๆไปเลยค่ะและสำหรับค่ะที่นัดยืนอยู่นะคะจะเป็นบริเวณลานจอดรถนั่นเองสามารถจอดรถได้ถึงสองคันค่ะแล้วก็มีการต่อเติมหลังคาลานจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะคะว่าภายในตัวบ้านกว้างขนาดไหนค่ะ และตอนนี้นะคะนัทก็เดินเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วค่ะต้องบอกว่าภายในบ้านค่ะดูโปร่งแล้วก็โล่งมากๆด้วยค่ะเพราะว่ากระจกนะคะบานใหญ่ค่ะทำให้แสงธรรมชาติค่ะส่องผ่านเข้ามาภายในตัวบ้านนั่นเองค่ะแล้วก็รวมถึงค่ะรอบๆบ้านยังคงมีหน้าต่างที่คอยเปิดรับลมธรรมชาติด้วยค่ะสำหรับภายในตัวบ้านนะคะมาพร้อมกับเนื้อที่ค่ะ เจ็ดสิบสามจุดสาม ตารางวากันเลยค่ะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆรวมถึงในตัวบ้านด้วยนะคะเดินเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วค่ะจะเจอนะคะกับห้อง living room นั่นเองค่ะที่สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นโซฟานะคะในรูปแบบต่างๆค่ะ สามถึงสี่ ที่นั่งได้เลยหรือว่าจะเป็นชั้นวางนะคะแล้วก็รวมถึงค่ะทีวีที่เรานะคะมี built-in ค่ะกับชั้นวางทีวีไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะและเดินลึกเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะคุณสามารถค่ะวางโต๊ะอาหารได้หลายที่นั่งเลยค่ะมากกว่า หก ที่นั่งได้เลยแบบสบายๆค่ะรวมถึงค่ะภายในตัวบ้านนะคะมีถึงสี่ห้องนอนหนึ่งห้องอเนกประสงค์ค่ะและสี่ห้องน้ำนั่นเองและบริเวณชั้นหนึ่งค่ะจะมีนะคะสำหรับหนึ่งห้องอเนกประสงค์นั่นเองคือห้องบริเวณด้านในตัวบ้านนะคะสำหรับหนึ่งห้องอเนกประสงค์นี้สามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้หรือว่าห้องรับรองค่ะที่พักสำหรับแขกได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะและสำหรับบริเวณห้องครัวนะคะเรา built-in เคาน์เตอร์ครัวเป็นที่เรียบร้อยค่ะแล้วก็ built-in ชั้นวางนะคะแล้วก็มาพร้อมกับค่ะซิงค์ล้างจานด้วยนะคะเป็นรูปแบบของครัวฝรั่งได้นะคะหรือรวมถึงค่ะบริเวณด้านหลังนะคะสามารถทำเป็นครัวไทยได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าจะเป็นบริเวณซักล้างได้ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมค่ะว่าบริเวณชั้นสองค่ะมีนะคะสำหรับห้องไหนบ้างแล้วก็เนื้อที่ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะต้องบอกว่าบริเวณชั้นสองกว้างไม่แพ้บริเวณชั้นหนึ่งค่ะนะคะสำหรับค่ะบริเวณชั้นสองตรงนี้นะคะเรามีกันถึงสี่ห้องนอนสามห้องน้ำค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะห้อง master bedroom สำหรับห้องแรกเลยค่ะ และสำหรับนะคะห้อง Master Bedroom ค่ะต้องบอกว่ากว้างเลยทีเดียวค่ะนะคะมีบริเวณพื้นที่ค่ะวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบค่ะ Full Furnish เลยไม่ว่าจะเป็นค่ะนะคะเตียงแบบ King Size นะคะหรือว่าค่ะจะเป็นตู้เสื้อผ้าชั้นวางของค่ะนะคะรวมถึงค่ะจะเป็นมุมค่ะสำหรับการทำงานบริเวณด้านนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ยังมีค่ะในโซนของระเบียงนะคะที่บริเวณระเบียงเนี่ยคุณสามารถเปิดรับค่ะอากาศให้ถ่ายเทได้สะดวกอีกด้วยค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะยังมีค่ะห้องน้ำที่เป็นส่วนตัวนะคะในโซนของห้องน้ำค่ะก็จะมีโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะ ค่ะและสำหรับนะคะห้องนอนห้องที่สองค่ะห้องนี้ก็มีพื้นที่กว้างไม่แพ้กันค่ะยังมีนะคะหน้าต่างค่ะแบบกว้างเลยที่สามารถค่ะเปิดรับลมแล้วก็แสงธรรมชาติอีกด้วย ค่ะและสำหรับห้องนอนที่สามและห้องนอนที่สี่นะคะบริเวณห้องนอนที่สามค่ะจะเป็นห้องนอนขนาดเล็กนะคะสามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะหรือว่าค่ะจะเป็นห้องแต่งตัวห้องทำงานหรือว่าห้องพักก็ได้ค่ะและสำหรับค่ะห้องนอนที่สี่นะคะจะเป็นห้องต่อเติมนั่นเองค่ะที่จะมีบานกระจกนะคะคอยปิดระหว่างห้องค่ะในส่วนของบริเวณชั้นสองนะคะยังมีห้องน้ำค่ะที่ใช้เป็นห้องส่วนกลางด้วยสำหรับห้องน้ำค่ะมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันนั่นเองค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการหมู่บ้านบางกอกบูเลอวาร์ดรัชดา รามอินทรา โดยเริ่มต้นจากแฟชั่นไอแลนด์ ขับตรงไปยังถนนรามอินทราประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนรัชดา รามอินทรา จากนั้นขับตรงไปอีก สาม กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตรงไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านเดี่ยว สอง ชั้นบนทำเลศักยภาพแบบนี้ค่ะใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่ามาพูดคุยกันได้ผ่าน สาม ช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง TikTok นั่นเองค่ะและอย่าลืมนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะที่คุณ สามารถเข้าไปเลือกชมกับตัวอย่างโครงการแต่ละโครงการได้เลยค่ะ ซึ่งภายในแอปพลิเคชันของเรานะคะ รวบรวมค่ะทรัพย์มากกว่า สามพัน รายการ ให้ทุกท่านได้รับชมผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันนะคะ และสำหรับ อี พี นี้ค่ะหมดเวลาลงแล้ว เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ